สวัสดีครับผมเจอกับผมอีกเช่นเคยครับวันนี้ มาเอาเห็ดวันที่สองกันครับ บานแล้วครับช่วงนี้ นี่ครับผม ดอก กำลังสวยๆอยู่ครับ อุ้ย นี่ แต่ยุงเยอะขนาดครับวันนี้ นี่ ทางนี้อีก มันบานมัน มันบานละ วันนี้เก็บอันบานครับ ที่มันได้ถ่ายครับนี่ครับได้โมอีแล้วครับ อ้าว
อืม อืม
อืม อืม
โอ้มันมี
โอ้มีเพื่อนมันแหม สองดอก มันพวกนี่มีแล้วครับหมดแน่นอนครับ
ที่อย่างนี้มี
โอ้ได้กระโหลก เออ อ้าว หนังยากกันอยู่ นี่ครับดินแตกๆจะใช่ไหม แตกอะไรไม่รู้
ใช่อยู่สูง
โอ้ใช่อยู่ครับ นี่ ดินแตก
โอ้นั่น
ๆอ๋อโอ้โอ้ย่ำใส่ เกิดการย่ำใส่แล้ว เหลียวหมดแล้วกะ โอ้เหลียวแล้วโอ้ย เหยียบใส่แล้วครับ แน่นจีอยู่ แตกไปหนึ่งอันสองอันละ อันนี้เห็บอย่างเนี่ย โอ้เห็บละโงกบาน ตุ่มมันครับ กำลังสวยสวย อืมเปิดดูสิ มีแต่อันบานครับผม นี่โอ้ย นี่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 
อืม
นี่ครับโอ้สวยๆทั้งนั้น เอาเลยลูกเก็บ เก็บนี่ก่อน นี่ใบนี้ นี่
มันอยู่ตรงนู้นเลย
ใบไม้มันเคยบางดีๆกัน อืมจีมุ้ยนี่งามขนาดอะ มันพวกนี่มีแล้วมันพวกเน่าหมดแล้วครับ อืม งาม โอ้โหนี่อยู่ในดินอยู่
โอ้อันนี้แฝด
อืมแฝดทำซ้ำ ดอกหิ่งย่อยเลย โอ้กำลังจะบาน เหมือนเสียงคนมาเห็นมันจะฮะ ใจโย <laughs> หาหันเห็บก่อนคนก็เริ่มมามันแทบใจอย่างนี้ คนเยอะครับวันนี้ตะกี้อยู่ตังปูนี้ได้หน่อยเดียวครับหนีมาตังนี้แหม
อืม
หมดหมดวันนี้แต่ เออดอกฮันเจียวได้ป่ะนะ เออมันได้แล้วก่ะ
แมงกินแล้ว
แมงกินละ อืมดีนี่นี่ อืม
ไม่กินได้แล้ว
อืม เห็นมากไม้อย่างอื่นเช็ค อ่ามันอยู่ลึกหน่อยครับโอ้ยงามๆเลยสามดอก อันนี้ดินแตกนะ เห็นปะ นี่ครับดินแตกอีกแล้ว นี่ นี่ครับดินแตก เออ ในกระหัวมัน นี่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 อันนี้แหม บานบานบาน บานมันอีกแล้วครับ เก็บเก็บอันบานมันเลย ยุงเยอะขนาด เราจะกลับแล้วครับตอนนี้ อืม เอาเป็นหนึ่งครับ หนึ่งกับน้ำพริกข่า อืม อืม ยุงก็ว่องว่องแวงแวง โอ้น้อยอยู่ฮั่นมาเอาแล้วก็เอาอยู่กะ ได้อยู่
เอาหมดแล้ววันนี้ก็
วันนี้นี่เอาเรียบกะ ลูกว่าเอาเรียบเลยครับวันนี้ นี่ อืม กำลังโผล่ที่ดิน
โอ้
โอ้ย
เอา
อยู่ลึกเหีย นั่นโอ้ยดอกแจ็คใหญ่ครับ นี่ครับ มีนี่อีก มีที่นี่อีก นี่ วันนี้เก็บเรียบ อืมกินเลย โอ้ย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 จะโดนใส่แล้วเกือบไปแล้ว
โอ้ ย อยู่อยู่ดิ
โอ้สามสี่ดอก ยุง ยุงเยอะมาก นิ่งขึ้นได้
นี่เห็นดอก
นี่อีกดอกหนึ่ง ดูสิ มันรับมอบอยู่นี่แหมนี่อ๋อ นั่น
โอ้สองดอกกัน โอ้สามดอก
สามดอก จีมันงามๆโอ้นี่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  นี่ครับนี่ครับ
อันนี้ โอ้
นี่ จีมัน จีมันงามๆเลยครับ แบบนี้อากาศที่ อ้อมพอแค่หันกันเนาะ เวลามันใหญ่มาหันก้านบานอย่างเดียว มันโผล่ดินดีๆเด้อ นั่น วันนี้นี่เก็บเรียบ ไอ้จะหมดแล้ว ยุงก็เยอะ
โอ้โอ้ย
งั้นอุ้ยสามสี่ดอกครับผม
นึกว่ามีดอกเดียว
นี่ครับ อันนี้จีมัน บานมันแหม เออ อันนี้นี่นะน้อยย่ำเสร็จละทีนี้
อ๋อ
ลูกเอ้ย
อืม
นั่น ทีแรกไปตังปูนมามีครับ มาได้ตังนี้ มาได้ที่นี่ได้แย่เลยครับ มันก็เอา ดอกใหญ่ๆเลยครับ
อุ้ยนี่นี่มีนี่เห็น
จีมัน อยู่ในดิน
โอ้กำลังจะออก
โอ้นี่ โอ้ยุง นี่ นี่อีกสองดอก ดอกกำลังใหญ่ๆงามๆเลยครับ อยู่ลึกครับเห็บ อย่างนี้นี่ เอา ใบตองแน่นี่ออกก็บัง ดอกงามๆเลยครับ อุ้ยตีนยาวยาว อันนี้ดินกำลังแตก โอ้สองดอกก้อน จีงามๆยิ่งใหญ่แล้วครับอันนี้ละ ถอยมาอีก หนึ่ง โอ้ดอกนี้จัดใหญ่ เริ่มจะมามีแล้วครับ
มีเรื่องที่ออกเลย
หน่อยเยอะนี่ อ้าว อันนี้แหมสามดอกสี่ดอก แต่ยุงนี่เยอะแต่แต่ครับทางนี้นี่ ไม่ได้เอายากันยุงมาด้วยครับมานี้ อยู่ในดิน ใช่ไหมโอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ขึ้นลา สองดอกงามๆเลยอันนี้ก็ จี อืม นี่ครับผม อุ้ย
อืม
กำลังโผล่ขี้ดิน นั่น อันนี้เก็บม่วนครับ ดอกมันใหญ่ดี หนึ่งสอง
นี่ค่ะ
อุ้ยตัดตีนเลยสองดอกงาม
อืม
ๆนู่นจีมัน เนียมกะ นี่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 
โอ้ยโอ้
โอ้ยหลายอยู่ครับ
โอ
โอ้ปี้ ตัดไปอันนึงแล้ว
มาไปวิธี
อืม แต่ว่าเราไม่ได้อันจีเขาได้จีอยู่
นี่ขอข้ามไปแหมอัน นี่ที่นี่
เขาได้อันจีมันอยู่ ถอยมาคืนนี่หนึ่งนี่หนึ่งอัน อืม นั่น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  อุ้ย อุ้ยติด โอ้โหดอกจัดใหญ่ปะโท หมูนึงแล้วครับ นี่เปิดที่นี่ก่อน ลองเปิดใบไม้นี่ออกดูซิ มีกี่อันอ๋อ เก็บออกมือแล้วครับผม อุ้ย อืม ตะกร้าแล้วกันนี่ ตะกร้านี่ เตรียมมาสองตะกร้า ดูจะย่อยเออดู ดูจะได้เยอะเลยแต่ว่า แต่อันบานมันเยอะ อุ๊ยเกือบมีที่นี่อีกหนึ่ง นี่ครับผม นี่ดอกอีกหนึ่งดอก ตุ่มๆงามๆ นี่กำลังจะแป่นออกขี้ดินครับ เออมาดีแล้วก็ ดีก็ มาดีอยู่ ไม่ดีแล้วครับ เน่าหมดแล้วครับ อ่านี่ดอกนี้ได้อยู่
อืม
ตรงนี้ได้อยู่ อ๋อได้อยู่ลูก เมาอยู่ อ๋อฮะ โอ้ยเจอกันค้าไปแล้วครับ
มันได้ อ๋อขึ้นล้าละ
ขึ้นลาแล้วแก่แล้วครับ
โอ้ยนี่นี่นี่อันสอง
อันนี้นี่นี่ดอกอยู่ สองดอกจีนปุ่นปุ่นปุ่นใต้กันแหม อืมเป็นก็เห็บครับดอกมาได้ มาดีแล้วครับ ดูครับโอ้ย ไม่เป็นเชื้อมันครับ สรุปผลงานครับผม นี่ครับ บานครับส่วนมากเป็นอันบานครับผม คลิปนี้ก็ขอไว้แค่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของผมจนจบนะครับ สวัสดีครับผม